ครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่น่ากังวลมากบนโซเชียลมีเดียคือเรื่องโฆษณาสินเชื่อปลอมครับ ที่แบบยิงมาหาเราเยอะมากช่วงนี้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากวิดีโอ Hashtag รู้ทันมิจ อี พี หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ของช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจเอ่อกลวิธีของพวกมิจฉาชีพ แล้วก็ดูว่าจะป้องกันตัวเองยังไงดี โดยเฉพาะเวลาต้องการเงินด่วนเนี่ยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เอ่อหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองมิจฉาชีพเขาก็จ้องจะฉวยโอกาสตรงนี้ล่ะค่ะ สร้างความเสียหายได้ง่ายมาก ๆ การรู้เท่าทันนี่ อืม ถือเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยที่ต้องสังเกตคือ โฆษณาพวกนี้มันมันโผล่มาในฟีดโซเชียลเราดื้อๆเลย อาจจะมีป้ายเขียนว่าสปอนเซอร์หรือได้รับการสนับสนุนอะไรแบบนั้น แต่ที่น่าทึ่งคือเอ่อชื่อแอปครับ มันดูแบบไม่เกี่ยวกับการเงินเลยนะ อย่าง Cozy Cafe เนี่ยคือเหมือนแอปกาแฟเลย
โยที่เป็นโลโก้รูปช้าง พวกนี้คือแอปมิจฉาชีพหมดเลยค่ะ ต้องระวังมาก
โลโก้ช้างก็มีเหรอครับเนี่ย
ๆ มีค่ะ คือกลยุทธ์ที่ใช้ชื่อแอปแบบ Cozy Cafe นี่มันอืมทำให้เราตายใจไงคะ แบบเหมือนแอปทั่วไปไม่น่ามีอะไรลดความระแวงไปเลย และพวกนี้เขาจะทำงานเป็น เอ่อ ต้องเรียกว่าเป็นช่วงๆค่ะ เหมือนมี season ของมันเลย ช่วงไหนคนหาเงินด่วนเยอะๆ ก็ปล่อยแอปสินเชื่อมา พอคนเริ่มจับทางได้ก็อาจจะเปลี่ยนไปหลอกเรื่องอื่นแทน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ การที่เราเห็นโฆษณาแบบนี้ถี่ๆช่วงนี้ก็เป็นสัญญาณว่าเขากำลังเอ่อระดมปล่อยของเรื่องนี้อยู่
โห เอาชื่อแอปคาเฟ่มาหลอกกู้เงินเลย ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ครับว่าจะเนียนขนาดนี้ แล้วแล้วพอเราหลงกดโฆษณาไป โหลดแอปมาแล้วเนี่ย กลไกจริง ๆ มันเป็นยังไงต่อครับ
คือพอติดตั้งแอปแล้วนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือแอปพวกนี้มันมันถูกสร้างมาเพื่อดูดข้อมูลค่ะ ดูดหมดเลยนะ รูปภาพรายชื่อผู้ติดต่อข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ในมือถือเราอะนะคะ แล้วข้อมูลพวกนี้แหละที่เขาจะเอาไปใช้ขู่เราทีหลัง
ขู่เลยเหรอครับ
ขู่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือเงินที่ได้จริงๆน่ะอาจจะน้อยมากนะคะ แบบหลักพันเดียวเงี้ย ทั้งที่โฆษณาไว้เป็นหมื่นเป็นแสน แต่หลังจากนั้นคือฝันร้ายเลยค่ะ ทั้งทวงหนี้แบบโหดๆข่มขู่ คุกคาม เอารูปเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปประจานก็มีนะคะทำให้เหยื่อแบบต้องยอมจ่ายเงินเพิ่มไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น
ฟังดูน่ากลัวมากครับที่ข้อมูลส่วนตัวเราโดนเอาไปทำแบบนั้น แล้วมันมีแค่ขู่เรื่องข้อมูลอย่างเดียวเหรอครับ หรือว่ามีวิธีรีดเงินแบบอื่นอีกไหม
มีอีกค่ะ บางทีซับซ้อนกว่านั้นอีก คือเขาจะหลอกให้เราทำเหมือนเป็นภารกิจหรือแคมเปญอะไรสักอย่าง อ้างว่าทำแล้วจะได้ปลดล็อกวงเงินกู้ที่สูงขึ้น แต่จริง ๆ ก็คือกลอุบายหลอกเอาเงินเพิ่มอีกต่อนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่กู้เงินแล้วโดนทวงหดคูดแต่มันมีมีชั้นเชิงในการหลอกเอาเงินเพิ่มอีก ทีนี้ นอกจากเรื่องแอปสินเชื่อแล้วเนี่ย มันมีแบบรูปแบบการหลอกลวงออนไลน์อื่น ๆ ที่ใช้กลวิธีคล้าย ๆ กันอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ รูปแบบที่เจอบ่อยๆ เลยช่วงนี้ก็คือพวกเพจขายของปลอม อย่างเช่นเพจขายทุเรียนตามฤดูกาลหรือสินค้าอื่น ๆ ที่คนกำลังอยากได้เยอะ ๆ นะคะ พวกนี้จะสร้างเพจให้ดูน่าเชื่อถือมากนะคะ อาจจะเอาวิดีโอเก่าๆ มาไลฟ์วนไป แต่เป้าหมายหลักคือ ดึงให้เราแอดไลน์ส่วนตัวหรือทักแชทแยกไปคุย
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เราโอนเงินเข้าบัญชีม้าโดยตรงไงคะ ก็คือบัญชีธนาคารที่คนอื่นเปิดให้มิจฉาชีพใช้นั่นแหละค่ะ เขาจะได้ปกปิดตัวตนจริง
อ๋อ ประเด็นเรื่องบัญชีม้านี่เองที่ทำให้ตามตัวยากขึ้น แล้วแล้วยังมีแบบอื่นอีกไหมครับ อย่างช่วงนี้เห็นมีคอนเสิร์ตเยอะๆ นี่มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ๆ ต้องระวังเรื่องการแกล้งทักว่าเราถูกรางวัลจากช่องทางเลือกหมู่ของเพจค่ะ ให้เราคลิกลิงก์หรือโอนเงินเข้าสำหรับทำรายการนั้น จริง ๆ เขาโกงให้เราโอนเงินต่อโดยไม่เข้าใจโทษค่ะ ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าห่วงเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงที่บัตรคอนเสิร์ตดัง ๆ มันหายากจริง ๆ มิจฉาชีพก็จะฉวยโอกาสตรงนี้แหละค่ะ มาหลอกขายบัตรต่อมือสองผ่านทางส่วนตัวเนี่ยแหละ แล้วก็จะเร่งๆ กดดันให้เรารีบโอนเงิน
ครับ
ที่ร้ายกว่านั้นคือ พอเราตกเป็นเหยื่อไปแล้ว อาจจะมีมีคนทักมาซ้ำเติมอีกนะคะ อ้างตัวเป็นตำรวจบ้าง เป็นทนายบ้าง หรือว่าเป็นศูนย์ช่วยเหลืออะไรต่างๆ เสนอว่าจะช่วยตามเงินคืนให้ แต่สุดท้ายก็คือ มิจฉาชีพอีกกลุ่ม มาหลอกเอาเงินเพิ่มอีกรอบค่ะ
โอ้โห คือเจ็บแล้วยังโดนซ้ำได้อีกเหรอครับเนี่ย แล้วแบบนี้เราควรจะระวังตัวหรือป้องกันตัวเองยังไงดีครับ
ข้อควรระวังสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องการจ่ายเงินค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลย การโอนเงินเข้าบัญชีชื่อคนธรรมดาโดยตรง ถ้าซื้อของออนไลน์ ควรใช้ระบบกลางของแพลตฟอร์ม เช่น ระบบตะกร้าใน TikTok อะไรแบบนี้ มันจะมีการคุ้มครองผู้ซื้อดีกว่า ถึงแม้เขาจะเสนอราคาถูกกว่าในแชทส่วนตัว ก็อย่าไปยอมนะคะ
ครับ
แล้วก็การเช็คแค่ชื่อบัญชีหรือเลขบัญชี อาจจะไม่พอแล้วค่ะสมัยนี้ เพราะมิจฉาชีพเขาเปลี่ยนบัญชีม้าได้เรื่อย ๆ เลย
ครับ เข้าใจครับ แล้วผ้าถ้าเกิดพลาดไปแล้ว ตกเป็นเหยื่อไปแล้วล่ะครับ ต้องทำยังไงต่อครับ
ค่ะ ถ้าตกเป็นเหยื่อไปแล้ว สิ่งแรกเลยคือต้องตั้งสติก่อนนะคะ แล้วก็รีบไปแจ้งความดำเนินคดี และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องตามเรื่องกับตำรวจ ร้อยเวรเจ้าของคดีอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยๆ ก็เดือนละครั้ง อย่ารอให้ตำรวจติดต่อกลับมาอย่างเดียว
ต้องตามเองด้วย
ใช่ค่ะ ต้องตามเอง แล้วถ้าสมมุติว่าเอ่อกระบวนการมันไปถึงขั้นอายัด หรือตามเจอบัญชีมาได้เนี่ย เราควรยืนหยัดนะคะ เรียกร้องค่าเสียหายคืนเต็มจำนวน อย่าไปใจอ่อนยอมความแค่บางส่วน เพราะนั้นอาจจะทำให้มิจฉาชีพได้ใจ แล้วก็ไปก่อเหตุกับคนอื่นต่ออีก แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือ การมีสติรู้เท่าทันเสมอค่ะ เวลาเจอข้อเสนออะไรที่มันดูดีเกินจริง
ครับ สรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำกันให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือสัญญาณอันตราย เช่น โฆษณาสินเชื่อแปลก ๆ ที่ให้โหลดแอป หรือการชวนให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวนอกระบบ รวมถึงพวกข้อเสนอที่อ้างว่าจะช่วยตามเงินคืน จากคนแปลกหน้าหรือศูนย์อะไรที่ไม่น่าเชื่อถือ สิ่งเหล่านี้คือธงแดงเลยนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือความเสียหายทางการเงินที่เราเห็นเห็นกันแล้วเนี่ย การที่ข้อมูลส่วนตัวของเรา อย่างรูปถ่ายหรือรายชื่อเพื่อนๆในมือถือ ถูกขโมยไปใช้ข่มขู่คุกคาม แบบนั้นนะคะมันสร้าง อืมบาดแผลทางใจที่มองไม่เห็น ให้กับคนที่ตกเป็นเหยื่อในระยะยาวได้ยังไงบ้าง แล้วในฐานะสังคมพวกเราจะช่วยกันเยียวยา หรือสร้างกรอบป้องกันให้กับบาดแผลเหล่านี้ได้ยังไงบ้างคะ